ซูชิวังหลังน่ากิน น่ากินมาก ใช่ซูชิวังหลังแอบดูราคาเปล่า แอบดูราคาอุ๊ยที่นี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะเมื่อก่อนไม่มีตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นราคา โอ้โห อลังการมาก อันนี้คือเป็นปลาดิบนะคะ เดี๋ยวดู ใช่ถูกมากนะ ทีละห้าบาทถูกมาก แล้วนี่ มีเป็นอย่างนี้ เซตโลนึงนะ เซตโลนึง A เซตหนึ่งโล B แปลว่าหมายถึงว่าเป็นเกรดของเขาเนาะ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นแซลมอนเซตอะค่ะ ก็คือถ้าเป็นแบบว่าเกรด A นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นี่ถูกมากนะ ใช้คำว่าทั้งโลนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแซลมอนฟ้าบมีเมนูอื่นด้วย เมนูซูชิ เมนูทา ทาโกยากิก็มี อันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมากินที่ร้านซูชิวังหลังนะคะ ค่ะ สองท่านค่ะ
สองท่านครับ สองท่านสองท่าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะ อยู่ที่ร้านอรทัยซูชิวังหลังนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินอาหารซูชิ แล้วก็แซลมอนนะคะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ อร่อยและถูกมาก ราคาเป็นกันเองนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าราคาเป็นกันเองอย่างไร เห็นไหมคะ ซูชินี่เริ่มที่ห้าบาท ห้าบาท สิบบาท เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นนี่เลย สิบห้า จนถึงมีแบบว่า สองคำ เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงนะคะ แล้วนอกจากซูชิแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารอาราคาร์ทอย่างอื่น เช่น ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ หรือว่าข้าวหน้าหมูหน้าเนื้อ แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเจนนี่สั่งมาเป็นแบบว่าแซลมอนซาซิมิแบบ สามขีดนะคะ ที่นี่ก็จะมีให้เลือกมากเลยค่ะว่าจะเป็น หนึ่งกิโล สามขีด หนึ่งขีด ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เดี๋ยววันนี้เจนนี่นะคะก็จะมาทานนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าที่นี่รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากเมนูแรกนะคะ ก็คือเมนูซาซิมิเลยนะคะ ซาซิมิที่นี่นะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นซาซิมิที่แบบว่าสดมากนะคะ แล้วก็ ราคาถูกด้วย สามขีด อันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามร้อยหกสิบ บาทเอง ค่ะ วาซาบิแป๊บนึงนะคะ อืม ปลาสดมาก เมนูต่อไปนะคะ ที่แบบว่าเจนนี่ชอบในการส่วนตัวคือถ้าเวลาไปทานอาหารญี่ปุ่นร้านไหนเจนนี่จะชอบสั่งปลาแซลมอนย่างเกลือ เจนนี่ก็จะสั่งที่นี่มาเหมือนกันนะคะ ปลา อ่า เซตปลาแซลมอนย่างเกลือที่นี่นะคะ เขาก็ นอกจากมีข้าวนะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุปด้วยนะคะ เป็นซุปมิโซะค่ะ ปลานี่แบบว่าละมุนมาก ละมุนสุดๆ อันนี้นะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เจนนี่ลองสั่งมาก็คือ ข้าว ข้าวไข่ข้นปู เอ้ย ข้าวไข่ข้น กุ้งนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะมาลองทาน ก็คือข้างบนนะคะเขาจะเป็นแบบว่าไข่ข้นนะคะ ที่แบบว่า เอ่อ เป็นคล้ายๆเหมือนออมเล็ตอะค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งตัก เขาจะราดซอส ที่เป็นเทอริยากิข้างบน เก๋นะ การแบบว่า ดัดแปลงอาหารที่แบบว่าที่เก๋มาก เพราะว่า เขาสามารถเอาแบบว่าเป็นไข่ข้น แล้วก็มี มีกุ้ง แล้วก็โรย โรยงาขาวค่ะ แล้วก็ซอส มากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้อง นี่เลยค่ะ มีน้ำชานะคะ ชาที่นี่นะคะ เขาจะมีแบบว่าชาร้อนกับชาเย็น แต่ว่าชาเย็นที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นเหยือก ซึ่งเหยือกละ สามสิบ บาท กินได้หลายแก้วมาก ตอนที่เขามาเสิร์ฟนะคะ นี่คือเต็ม เต็มเหยือกเลยนะคะ แต่ว่าเจนนี่มีการแบบว่าเททานไปบ้างแล้วนะคะ ฟินมาก สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสที่มา ที่วังหลังนะคะ ก็มาทานที่นี่นะคะ รับรองว่าสบายกระเป๋า ราคาอร่อยนะคะ แล้วก็ มีซุปมาเสิร์ฟเพิ่มด้วย นี่ค่ะ มีซุปมาเสิร์ฟเพิ่มด้วยนะคะ เพิ่งรู้นะว่ามีซุปแบบว่ามาเสิร์ฟให้แบบทุกคนเลยอยู่แล้ว เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนนี้คือกลายเป็นแบบว่าที่โต๊ะเรามีซุปกี่ชาม หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าอันนี้มาจากเซตนี้ <laughs> นะคะ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆมาที่วังหลังนะคะ แล้วก็แบบว่า โอ้ อยากกินอาหารญี่ปุ่นมาร้านนี้เลยค่ะ ร้านอรทัยซูชิวังหลังนะคะ เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อาหารสด ราคาสบายกระเป๋านะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่แบบว่าคนแถวเนี้ยค่ะ นิยมมา มาทานกัน เป็นร้าน เป็นร้านที่แบบว่า แบบสไตล์แบบว่าคนที่เป็นสายกิน มาร้านเนี้ยไม่พลาด มาถ่ายรูปเก๋ๆก็ดี วันนี้นะคะ เจนนี่นะคะ ขออนุญาตกินก่อน แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ปิดคลิปกับเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้กลับก่อน อ่า วันนี้ขอทานก่อนนะคะ พูดผิดค่ะ วันนี้ขอทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ